สวัสดีค่ะ หนูจะไปถ้ำน้ำค่ะ ตามหนูมานะคะ
เนี่ยเราจะไปถ้ำน้ำ เด็กๆมัคคุเทศก์น้อย จะพาไปถ้ำน้ำ
ที่วัดดงแวงก็เยอะครับมัคคุเทศก์น้อย
มัคคุเทศก์เนาะ
ขอนแก่น
อ๋อ โอ้สวยจังเลย แล้วตรงไหนที่เป็นถ้ำคูหาวารีจริงๆอันนี้หรือเปล่า
มันก็ ท่านรวมท่านทำภาพรวมเลยครับ
อ๋อ
ครับมันแล้วเอามารวมนี่
ถ้ำก็คือถ้ำนี่นางธรณีบีบมวยผมนี่ คูหาก็แปลว่าถ้ำวารีแปลว่าน้ำ ถ้ำที่นี่มีความพิเศษก็คือ เป็นถ้ำที่มีน้ำอยู่ในตัว ลักษณะอย่างนี้ทางศาสนาว่าพวกพญานาคจะอยู่เยอะ เชื่อไหมโยม
ครับ
บอกตรงอาตมาเคยฝันเห็นตอนเด็กเนี่ย นี่เลย แปลกมากนี่เรื่องจริงนะ
ครับ
คืออาตมาเป็นคนที่ชอบฝันอะไรล่วงหน้าแล้วพอมาเห็นภาพเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกที่เนี่ย เหมือนในความฝันเลย เนี่ย เมื่อหลายปีก่อนเคยฝันแบบนี้แหละ นี่พญานาคของจริงนี่เลยใครว่าไม่มีนี่เลย นี่เลยสองตัว สองตน องค์ไหนไม่รู้
สองตนสองตนนะฮะ
พญานาคของแท้น้ำใส ลักษณะนี้พวก นาคเขาอยู่โยม นี่ของจริงเลยนี่ทางเดินนี่ทางเดินทางนี้พระแม่ธรณีบวยผมอยู่ สัญลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์
นี่
เนี่ย
แม่ธรณี
แม่ธรณีเนี่ย บีบมวยผม
เมื่อก่อนจะเป็นนั่นนะครับเมื่อก่อนนี้
เอาจับตั้งใหม่จับตั้งใหม่เร็ว จับตั้งใหม่จับตั้งใหม่
เขาบอกว่าห้ามลง
เมื่อก่อนนั้นมันจะเป็นคลองไปนะครับเดี๋ยวนี้มัน ไอ้เขา
นี่มาปุ๊บเจอกุฏิสงฆ์แล้ววัด โอ้หน้ากล้องเราไม่กว้างได้แค่นี้ เจอกุฏิสงฆ์
เข้าไปข้างในได้ลึกครับนี่ก็เหมือนกัน
นั่นฤาษี ฮะ เข้าไปได้เหรอ
มันจะทะลุกันที่เราดูนะครับ
โอ้โห
ขึ้นไปแล้วมันจะทะลุกัน
ตรงนี้ทะลุไปถ้ำเมื่อกี้ มันไปได้ข้างในมันเป็นโพรงทะลุกันตลอดเลย ตอนนี้ฤาษีมาบวชเป็นพระแล้วเอาจีวรมาห่มเลย นี่พิสูจน์ชัดๆพญานาคสองตน
โอ้หน้าฝนก็อันตรายหน่อย
อยู่ที่นี่ นี่ ถ้ำคูหาวารี
เข้าไปข้างในได้เยอะมันเข้าไปข้างในได้ไกล
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เนี่ยมีหางมีหัวพญานาคของจริงเล่นน้ำ
นี่มาทำกัน
ครับ หลวงพ่อท่านทำ
พี่ป้อมหยีไปถ่ายแสง
โอ้โหถ้ำน้ำถ้ำน้ำ นี่ฤาษี นี่เสด็จพ่อรอห้าอยู่ข้างๆ
ใช้ทั้ง กี่หมู่บ้านนะเนี่ยใช้ทั้งหมู่บ้านเลย
ครับ
ร้อยกว่า
ฮะ
ร้อยกว่าหลังคาเรือนน้ำใช้ที่นี่
น้ำนี่เหรอ
ครับ
ครับ
แล้วไม่มีแห้งใช่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อนี่ต้นน้ำมีแค่เนี้ยใช้100 กว่าหลังคาเรือนเนี่ยน้ำใสๆอย่างนี้แหละที่ต้นน้ำเลย ชาวบ้าน ใช้น้ำจากที่เนี่ย
เขียวปี
ใช้บริโภคอุปโภคบริโภค
เขียวปี
ทั้งหมดเขียว
น้ำใส
น้ำใสน้ำทิพย์ที่นี่โชคดีจังเลย
เด็กๆ